สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทอดปลาทูสดเนาะ มีปลาทูสด ปลาตาเดียว ทอดแบบบ้านๆเท่านี้นะเจ้า ป้าดาวก็จะโรยแป้งมันเหี่ยน้อยน้ำพอเป็นปลาสดเจ้าเออพอกระเด็นไปพวกเจ้า จะทะ จะทาแป้งเพียงนิดหน่อยเนาะ แป้งมันเจ้า ป้าดาวเอาซีอิ๊วขาวใส่ไปนิดหนึ่งเนาะ ป้าเจ้าพอไปอันทอดกันนอก็ได้จะทาหำน้อยหนึ่งเจ้านี่หมูสามสี่ชิ้นเจ้าเอาหมูลงทอดกันเนาะ ทอดธรรมดาเจ้าบ่ใส่สักอย่างเจ้า เพราะว่ากำเดียวจะเอาป่าลงเนาะ สามจั่นทอดให้ป้าป้าเจ้า จะได้ทอดหมูให้เสร็จเรียบร้อยก่อนป้าดาวจะทอดจะทอดปลาเนาะ ทอดทอดก็เดี๋ยวเขาก็หั่นใส่จานให้เปิ่นเจ้า เดี๋ยวเขาเปิ่นอัน เอาน้ำปลาหรือเอาซีอิ๊วหยดคนเดียวเปิ่นเนาะ เอาละเจ้าเนื้อสุกละเดี๋ยวทอดปลา ปลาแต่เดียวเจ้าปลาตาเดียว เอาใส่ด้วยกันนี่เนาะ ยังแหมตัวก่อนนะเจ้ามันใส่หมดหม้อเนาะ จะได้ตัวนั่นก็ทอดที่หลังเจ้า พักนี่ไม่ได้ตากป่า ป้าดาวแบบมักเจ้ากว่ามันเค็ม เพียงแต่เอาอันซีอิ๊วขาวหยดนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าเขาต้องเขาจะแบบมักเจ้า เกิดเขามักไปมันจะเค็มทีนี้เขาเอาไปกับน้ำจิ้ม หรือว่าเขาเอาไปกับน้ำพริก ไปใหญ่เลยเจ้า ป้าดาวใส่ซีอิ๊วประมาณสักสามโต๊ะนี่แหละ เอาคุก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 มันทั่วทั่วแค่นั้นแหละ ถ้าใส่หลายอย่างมันก็จะเค็ม ทีนี้เราจะเอาไปกับน้ำจิ้มเอาไปกับน้ำพริก หรือเอาไปกินกับข้าว รสชาติมันเป็นเหมือนจะเหมือนเราทอดธรรมดาเจ้า ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงใส่ซอสผงชูรสก็เอาผงชูรสใส่นิดนึงอืม ทอดปลาทูปลาทูเจ้า <laughs> ปลาทูก็มีปลาตาเดียวก็มี ซื้อมาทำกันดูเนาะ บ้านเขาก็คงจะถูกป่า ป่าตรงป่านาเจ้าบ้านเขาอ่ะ จะอร่อยเนาะ ป่าเลี้ยงป่าล้ำเจ้าป่าเลี้ยง ป่าเลี้ยงจะขาว ทอดปลาทูสดกับเนื้อหมู ป่าตาเดียว เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าโอ้โหเต็มถาดกินสองคนจับพอดีเนาะ นี่น้ำจิ้มเจ้า นี่เหรอถ้าเรามาใส่เครื่องเต็มนะเจ้าเอามาจิ้มกับน้ำจิ้ม มันจะเค็ม ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ